สวัสดีค่ะ ทีมงานวิถีไทยไกลบ้านของเราวันนี้นะคะ เดินทางไปยังสวนเชอรี่ของน้องหนุ่มน้องเขียวลุงลัสนะคะ เชิญตามเรามาเลยค่ะ เลยค่ะ
ค่ะตามมาค่ะ อากาศดีสวนพี่หนุ่มกับเขียวแล้วก็ลุงลัสค่ะ
ผมหนุ่มวีรวัฒน์แซ่แล้วนะครับ อันนี้สวนผลไม้ครับ เป็นมีสวนเชอร์รี่ ลูกพลัมแล้วก็แอปเปิลครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเชอร์รี่สุกครับ ที่เราเห็นซ้ายมือนี่ก็เป็นพันธุ์แรกนะครับ ที่กำลังสุกตก
ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อบูลาดครับ
ปูหลานในพันธุ์แรก
พันธุ์แรกของสุกครับ
แล้วหนู ผลไม้หลายชนิดที่ปลูกเนี่ย มีชนิดผลไม้อะไรที่รักษายากที่สุดดูแลยากที่สุด
ก็ก็ต้องเป็นเชอร์รี่เนี่ยครับ เพราะว่าเชอร์รี่นี้ต้องคอยคุมพลาสติกให้เขาครับ
ใช่ยังเห็นอยู่ว่าทำไมมีแดดต้องคลุมพลาสติก
เพราะว่าถ้าเขาโดนฝนจะแตกอะครับ
ค่ะ
กางไว้ก่อน เพราะว่าฝนมันมาได้ตลอด พอโดนฝนนิดหน่อยมันก็แตกเสียหายหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
พลุมะหรือพลัมนี่มันจะสุกเดือนสิงหาไปปลายสิงหาค่ะช่วงไหนก็ได้กินค่ะ แต่ดูว่าจะกินอะไร
คิดแล้วผมว่าปลูกแอปเปิลนี่จะคุ้มกว่าครับ ปลูกไว้ครับเป็นสีสันให้คนไทยมาดูมีไว้ให้คนไทยเก็บ
เพื่อมิตรภาพเนาะ
เพื่อมิตรภาพครับ
ปีนี้คิดว่ารายได้ดีไหมคะจาก
ปีนี้ดูท่าทีคงจะดีมากเลยครับ เพราะว่าผลผลิตรู้สึกว่าจะ เต็มหมดทุกอย่างเลยครับ ทั้งเชอร์รี่พลัมแล้วก็แอปเปิลครับ เพราะว่าปีที่แล้วแย่ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับเราชาวสวนก็จะมีหุ้นกับโรงงาน เราก็ส่งเข้าโรงงานเป็นหลักค่ะ ที่ขายให้คนไทยหรือว่าไอ้นี่เป็นแค่
ค่ะ
เป็นแค่แบบเป็นสีสัน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเป็นบรรยากาศของชาวสวนเฉยๆ
มิตรภาพด้วยนะคะนะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะคนไทยเราก็ชื่นชมมากนะคะส่วนคนไทยที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็
ใช่ ค่ะ
มีสารพัดนะคะผลไม้
ใช่ค่ะ
ชื่นชมจริงๆค่ะมีความสุขมาก
มาแล้วก็มีความสุขอย่างนี้ค่ะ ได้ไปเก็บได้
ใช่มีความสุขได้เจอเพื่อนเนาะ
บรรยากาศ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้ได้ผลผลิตเยอะๆ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เงินทองไหลมาเทมาค่ะ
หลายคนนึกว่าหวันนี่จะเป็นอร่อย แต่เรามีหลายพันธุ์นะครับ ที่ พอเทียบกับหวันได้เลยครับก็ชื่อเทคโลหวัน อันนี้ก็อร่อยครับ ต้องรอรอรอมาชิมตอนที่ใกล้จะสุกครับ
เดี๋ยวเราเก่งคนเก่งคนขยันนะคะน่ารักมากค่ะ
ขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ Hei I år er det masse morella eller
Masse, ja.
Masse i år?
Masse, ja.
Å ja.
Vel, for mykje.
Hæ?
Alt for mykje.
Ok. Veldig bra da. Det har masse enn enn i fjor, ikke sant?
Sjå, var ikke mykje.
Du er så flink å plukke morella. Hvor mange år har du uh, plukket morella?
Ja, jeg har Seksti sytti år.
Seksti sytti år plukker หมดแล้วนะ แล้ว sikkert du er veldig expert.
Ja, cirka ti minutter.
ใช่คะ
ชื่อพี่ปุ๊กกี้ค่ะ
ไอคนนะคะ
ชื่อสมศรีค่ะ
มาจากไหนกันคะนี่สาวๆเนี่ยสามสาว
ออสโลค่ะ มาเก็บเชอรี่ค่ะ
ชื่อ
ค่ะ
นิสาย Odda ค่ะ
ค่ะสดจากสวนวีรวัฒน์มาดั้งแง
ขายไปหมดแล้ว
อร่อยค่ะ ชื่นใจหวานฉ่ำมาจากไหนคะเนี่ย คุณครูคนสวย
Ja, det, det er moden om to uker. Det kommer bakom.
ไทยไกลบ้านเย้